สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังกินข้าวอยู่นะคะ ที่บ้านของหนูตาลนะคะ นู่นแม่ครัว กำลังทำกับข้าวกันคึกคักนะคะ อันนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ มาเสิร์ฟนะคะ ทุกคน มีไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างปีกไก่ย่างนะคะ อันนี้ที่แม่ครัวทำเนาะ แล้วก็มีปลานะ ปลาที่มาจากแม่น้ำมูลเนาะ ปลาย่างนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะ แล้วก็นี่คือ ปลาที่มันใหญ่ตัวใหญ่กว่ามีแต่เนื้อนะคะ ทุกคน ตอนนี้กำลังกินอยู่คนเดียว หนูลูกตาลกำลังทำส้มตำอยู่ แล้วชิมให้ดู อร่อยมากๆข้าวเหนียว เพิ่งหุงเสร็จใหม่ๆ อันนี้แตงโม อันนี้ข้าวผัดกุ้ง เราผัดเองนะคะข้าวผัดกุ้ง ในงานศพ คุณพี่กิตติศักดิ์นะคะ ที่อุบลนะคะ ก็ ทำกับข้าวไปให้แกนะคะข้าวผัดกุ้ง นี่ชิมก่อนรสชาติทำไม่รสไม่จัดมาก อร่อย ทำไปให้แบบ ใส่พาข้าวเนาะ ให้คุณพี่กิตติศักดิ์นะคะ แกคงจะชอบอยู่แหละเพราะว่ากุ้งตัวใหญ่มากคุณผู้ชม ใส่คะน้าด้วยแซ่บ นี่ต้มยำไก่บ้าน แม่ครัวทำเนอะ ค่ะ นี่ก็ ตับอร่อย อันนี้นะทุกคน อันนี้คือขาหมูนะคะซื้อมาจากตลาด ใหญ่ อุบลราชธานี เทศบาลเมืองอุบลราชธานี ข้าวขาหมูของคุณยายอ่ะ น่าอร่อยไหม แกให้แบบเยอะมากเลย กินให้ดู อร่อยมาก
เสร็จแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ เตรียมเครื่องไว้ด้วยนะคะ เตรียมเครื่องไว้ละเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราทำ
ตำพริกตำอันนี้ใส่
อร่อย อันนี้ สาคู เปลือกสาคู แคบหมู ข้าวโพด ก็จะมาค่ะมากินด้วยกัน ไม่มีใครกินคุยอยู่คนเดียว <laughs> มาอาหารเยอะเลยเต็มโต๊ะ กินก่อนก็ทำ ส้มตำกำลังทำอยู่นู่น ลูกตาลกำลังทำส้มตำอยู่ ดูบรรยากาศ
แล้วเราก็ผูกเอาหนังยาง
ผักติ๋วว่ามี
แล้วก็คลี่คลี่ออกก็จะสวยอ่ะ
ไอ้เป็นอย่างไร ไปว่าผักอีตูเขาไปกินหมูเนาะ
หนู แผลปื้อเปล่านั่นเลย
แม่เฮ็ดยังงูป่า ไปว่าเอาผักอีตูเขาไปกินมันไม่ใช่เอาไปกิน
ไม่ใส่เยอะนะ
ไก่ทอด
เอาอยู่ที่เรามาให้
แกงเห็ด
แค่นี้พอไหมคะ
อันนี้อู้เผ็ดนะ
โอ้โห
แต่ไม่กินเผ็ด
นี่เยอะมันไปเก็บไปเลย
เดี๋ยวก่อนนะนั่นนะคะอันนี้คือ
โอ้ยเก็บจะโตหยอด
พอประมาณเนาะ
ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้คือเห็ดละโงกเนาะ
พอประมาณ กินแล้วโง่ค่ะ
ใส่เห็ดละโงก ที่ซื้อมาทั้งหมด ใช่ไหมคะซื้อมาเพิ่มไปทำไมดูเยอะจังเลย
ไม่ไม่ไม่
ฮะเหรอ
ไม่ได้ซื้อมาเพิ่ม
มันน้อยมันน้อย มันได้น้อยค่ะ
ไม่น้อยนะเนี่ยเยอะเยอะนะเนี่ย
เออ
แล้วใส่อะไรอีกคะ
ใส่ปลาร้าค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ปลาร้าค่ะใส่ผงนัว
นี่ค่ะนี่ โอเค
ใส่ปลาร้าใส่ผงนัว
ใส่พริกใส่ปลาร้าต้องใส่ผักกีตูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เฮ็ดลื่นๆเลยเนาะ เฮ็ดที่จริงแล้วมันลื่นๆนะ
เห็ดละโงก
เฮ็ดมันจะลื่นๆ
ใช่เห็ดละโงกลื่น
เจ้าผงนัวจนแสบหอน โอ้
นี่ไงคะ
ดูดูหนู
นี่ไงถุงเบลเลอร์เลย
หนู
อ๋อนี่เรียกผงนัวไม่ใช่ผงไอ้รสดีอ๋อนี่ ชูรสนิดนึง
ผงนัวใส่
โรยแล้วค่ะ
โอเค
โอ้ย
ค่ะ แกไม่ค่อยชอบกินผงชูรสเท่าไหร่
ฮะ ก็อยู่นี่มองขวาด้วยน่ะ
กินสัก
น้ำปลาค่
ค่ะ
เดี๋ยวได้เปิดอยู่เบิ่งว่าสิเอามาให้
ะ
โอเค
อยู่ใส่
เดี๋ยวมันเดือดแล้วค่อยใส่ผักใช่ไหมคะ
เนี่ยกูแจ๊บอลเนี่ยมึงจะยางไปเปล่าซี่ไป
แค่นี้ใช่ไหมเนาะ
จ้าเออมึง
จ้า
ใส่ผัก
วางผักติ๋วแล้วแม่ก็เงียบผักติ๋ว
ก็คือผัก
เอาผักอีกผัก
แล้วมา
ใบตุ
ผักติ้วมาใส่
กำลังไปหาอยู่
ดีไหม เอาเราไปหาอยู่โอเคเดี๋ยวผักมา
กำลังไปตาม
ไม่ต้อง
ค่อยไหมคะ
ยา
เอาหลายหรอกเด้อปุ๋ยจักซีหายอดก็พอ
โอเค อันนี้คือแม่ค้าขายส้มตำนะคะ
ตำส้มตำค่ะ ทุกวัน
ขายดีทำทุกวัน
ขายดีค่ะอร่อย
แล้วแม่เฮ็ดเองมันตรงนะ
เราเข้าไปมากี่โมงอ่ะ
ไปคือเข้าไปเลยเด้อ 4 โมงครึ่งอ่ะ
นี่แกงเฮ็ดแล้วนี่ก็
โอเค
ดอก
เอามากินข้าวต่อทีนี้
ค่ะไปกินข้าวนะคะ
ค่ะมากินข้าวต่อคุณผู้ชม
เข้าไปแล้วที่บอกเขา
นี่แหละบรรยากาศนะคะคุณผู้ชม งานศพคุณพี่กิตติศักดิ์นะคะที่อุบลราชธานีวันนี้วันที่23เนาะ23
เย็นโมง
มาเร็วมา
ไม่เย็นเนาะ
23 กรกฎาคม 67
ไปเนี่ยป้อนหาโมงให้กันหน่อย
11:30เอ้ย 10:30เราต้องมีเวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงโอเค
นี่ลาไปวัดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ท่านอยู่หรอก
มันมีเด็กหน่อยอยู่นี่ปะตะคนก็มีเล่นบ่ฮะ ไอ้ป๊อปมันจะไปได้ป่าวะ
ไป ไอ้นั่นมาอย่าง
เขาเรียกตุ่มแบบต่อฟัง
อืม
ไม่จอง
คน น่ารักจัง
ดูหน้าตาดูหน้าตาซะก่อน
ส้มตำ
น่าอร่อยมากเลย
ส้มตำส้มตำ
เส้นก็สวยใครเนาะสับเส้นเนี่ย
ไม่อะไรได้
ส้มตำจะอร่อยต้องเส้นสวยด้วยนะ
อ่า
สับๆเนี่ยโอ้ยอร่อยอร่อย
สับ
เอาลองดีไม่เล็กไม่ใหญ่
สับเมื่อเช้า สับเมื่อเช้า
ใครจะเอาอะไรไหม
ใหญ่มากก็ไม่ดี
ใช่เล็กมากก็เละ
ใหญ่มาก
ไม่เอาอ่านหนูไม่เอา
อาสั่ง
นั่ง
ครึ่ง
กินเลย
นั่ง
ชั่วโมงถึงปะ
ถึงแล้วมั่งเหรอ
ก็นั่น
ไม่เร็วขนาดนั้นอ่ะ
ชิ้นใหญ่ ก็ไม่อร่อยมันไม่เข้าพริกเข้าเกลือ
ใช่ใช่ค่ะ อืม
โดนอยู่เด้
จะไปซื้อเองดีกว่า
แก
แต่มุไลน์แมนนะ
นี่ข้าวผัดค่ะกินไหม
อ่ะกลับจากไหนซะ
ก็จะวัดปะ
กลับจากวัดก่อนเดี๋ยวให้หนูอาบน้ำแล้วจังค่อยออกไปซื้อเพราะว่าต้องไปซื้ออหย่างอีกแน่บุ
ไก่ทอดอร่อยมากเลย ไก่ทอดแล้วทำขายนี่โหขายไม่ทันนะเนี่ย
เออเดี๋ยวเราไปซื้อกันด้วยกันนั่นน่ะเป็นผ้ากระดาษฉันถามแล้วนางบอกโอเครู้เรื่อง
สูตรนี่กำลังดีเลย
อืม
อ่ะกินข้าว
หนูยังไม่ได้อาบน้ำเลย
อ่ะเดี๋ยว
เอาเอ่ยนั่งไป
นั่ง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 เร็ว
ไอ้หนูแกกินข้าวก่อนไหมไปอาบ
แม่หนูกินเขาก่อนอาบแล้วหนูค่อยไปอาบ
อืม
อันนี้ขาหมูนะคะกินเลยค่ะขาหมู
อ่ะ
อยากกินหมู
ได้ช้อนมาด้วยแหละ
นี่ยัง
ข้าวผัดกินเอาไป
อยากกินหมูน่ะ
เออกินมาไว้กินเลย
แบ่
อาจะสอนเหรอ
งก่อนให้กินก็ได้
ได้
แบ่งก่อนแล้วห่อไว้
อืม
ไม่แบบเปิดมัน
เสร็จได้
ไอ้เจ๊ไปงานหรือเปล่า
ไปแล้วออกไปแล้ว เทมาดู
มันจะงงแล้วหนู
10 โมงครึ่งแล้วอ่ะ ตาเย็นนี้พี่ป๊อป จะพา ไปกินข้าวไหมค่ะร้านอะไร ฉันแทงเขาไปเลี้ยงเว้ย
ร้านอะไร
จะกินอย่างดีไอ้ป๊อปบอกว่าเย็นนี้ต้องกินข้าวข้างนอกบอกไม่มีปัญหาเราฉันหาคนจ่ายเลย
ผักติ้ว ผักติ้วมีป่ะล่ะ ผักติ้วไม่มีเออบ่ใส่ยัง จับไปใส่ตู้
อะไร ฉันจะบินแล้วเนี่ยฉันกินทอดไก่ก่อน อืม
อืม
กรอบมาก
เอาผักอีตูไหมเป็นต้นเลยเหรอ เป็นยังไงบ้าง จะ
อุ้ยไปเอาของไผ่ไปตู่ ก็ลูกพี่ข่อย
น่ะไม่จังเลย
อุ้ย
ล้างแล้วก็
ต้องลายลาย
ไอไก่ทอดอร่อยมากเลยค่ะ ไก่ทอดแล้วทำขายนะ ขายไม่ทันนะเนี่ย อุ้ย อันนี้เอาคืนได้แล้วค่ะ นี่แดงแล้ว สุกสุกสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะดำ
ไม่ใช่ขันละปูไปเต็มนานอยู่ขาเฮือน
พี่ใส่ผักอีตูนะคะผักอีตู
เด็ดใส่เลยปุ้ยเด็ดใส่เลยมันสุกอ่ะ
เด็ดเด็ดใส่เลยค่ะเด็ดใส่เลย เป็นเห็ดละโงก เขาไปเก็บที่ป่าเหรอคะ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ป่าคงจะรกนะคงจะแบบอยากไปเก็บได้ <laughs> อยากไปเห็น มันอยู่ยังไงนะไม่เคยเห็นดอกใหญ่ขนาดนี้
นี่ดอกบาน
ดอกสมบูรณ์นะ
เนี่ย
ดอกไม่เล็กนะ
แล้วก็อีตูผัก
ผักอีตู แล้วก็ผักอะไร
ใบแมงลักเขาเรียก
แล้วอะไรอีกคะ ผักติ้วเหรอผักติ้วมีไหม
ที่ไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่เป็นไรอันนี้ก็อร่อยแล้ว โอเค สุกแล้วเหรอเนาะ อันนี้คนเลยคนเลย
โอ้นี่
คนเลยใช่ไหม เรียบร้อยแล้ว แกงเห็ดละโงกนะทุกคน แกงเห็ดละโงก โอเค น่าอร่อยมากๆสุกแล้วล่ะค่ะตักขึ้นมาเลยค่ะหนึ่งถ้วยเสร็จ ตักไว้ ให้คุณกิตติศักดิ์นิดนึงแล้วก็
เนี่ย
ตักให้ แม่ครัว
หมอ มันชื่ออะไร
เดี๋ยวให้มันปวดอีกก่อน
คนอีกนิดนึงนะ
อีกก่อน
ค่ะ
เอาซ้อนเสียมที่ดักปุ้ยเอ้ย เสียมนะ เอาซ้อนมาเสียมเลย
อันนี้ต้องใส่ผงกรอบด้วยใช่ไหมคะ
ใส่แป้ง
แป้งกรอบใช่ไหมคะ
ทอดค่ะ ค่ะแป้งทอด
หมักใส่อะไรบ้าง
หมักใส่ ไอ้ซีอิ๊วขาวเกลือผงชูรส ค่ะ
แล้วก็แป้งกรอบ
คนอร์ค่ะ แป้ง
แป้งกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ อันนี้ใส่
นานไหม
ไม่ค่ะ
ใส่น้ำด้วยไหม
น้ำไม่ได้ใส่ค่ะ
ไม่ได้ใส่ใช่ไหมก็คลุกเฉพาะนี้
ค่ะ
หมักไว้สักเนาะชั่วโมงหนึ่งนี้ก็เอามาทอดได้เลยใช่ไหมคะ
ชั่วโมงนึง ค่ะ
แค่นั้นเองเนาะ ทำไม่ยากนะเนี่ยทำขายนะนี่เนาะ อร่อยหรือยัง
หมอเขาไม่จาง
ขอชิมหน่อยขอชิม <laughs> ก็ใส่อะไรก็ได้นะปลาร้าก็ได้ค่ะ ไม่เค็มมากหรอ
จางไหมหรือว่าไม่จาง มันพอดีบ่
จืดนิดนึงจืดนิดนึงค่ะ
จืดนิดนึง ปลาร้าต้องใส่
ก็แล้วโอเค นี่ได้แล้วโอเคขอบคุณค่ะ กินข้าวต่อ ค่ะ
ไปเฮียงไปเฮียงบอกว่าอะไรหรอกเมื่อยแห้ง
ฮะ จะฝ่าบอกเราจะฝ่าบอกเรา
ต้องบอกไอ้
กินข้าว
พาเราไปลง
ออนบอกว่าตา
คือใครอ่ะ
เห็ดละโงกนะคะทุกคน
แน่นอนว่า
แกงเห็ดละโงก อร่อยมาก
หอยยกพ่ออย่าง
ไข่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 เห็ดไข่ละโงก
ไปไหนอ่ะไปวัดบอก
ไปวัด
รอบแรกก็ผัวผู้ที่สองมานำมาอยู่ เขาบอกเจ้าที่ผัวผู้ที่สาม มากุ้มพ่อแม่มันเมื่อ
ไปมันคักบ่
อาบน้ำเซเว่น
อุ้ยอาหนูไปเห็นมาหันน่ะอาไปเดี๋ยวบอกกระเป๋าเพิ่นของคนมึงจะอาบน้ำแล้ว
ไปได้ทำไมจะไปไม่ได้ ใช่ใช่
หาหนู